ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ที่ท่านจะได้ชมต่อไปนั้นเป็นกิจกรรมในงานบุญบั้งไฟยโสธร ปี 2566 ซึ่งเป็นการนำเสนอช่วงที่ 6 นะครับ ที่แล้วมานั้นได้นำเสนอท่านมาตั้งแต่ช่วงที่ 1 2 3 4 5 นะครับนี่เป็นช่วงที่ 6 นะ นำมาฝากท่านนะเป็นกระบวนแห่เป็นการแสดง ของพี่น้องชาวอำเภอไทยเจริญนะครับ ซึ่งมีการแสดง ที่สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็ ที่อำเภอไทยเจริญนี่อยากจะเรียนท่านสักนิดหนึ่งว่าที่อำเภอนี้ เขามีงานประเพณีที่สำคัญยิ่งก็คืองานประเพณี แห่ดาวนะครับ ประเพณีแห่ดาว นะนอกจากนั้นก็ ถือเป็นงานในวันสำคัญ เนื่องในวันคริสต์มาสด้วยนะครับเนื่องจากที่ไทยเจริญนี่ มีโบสถ์ไม้ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดทีเดียวนะครับท่านผู้ใดไม่เคยไป
แต่เขาพังคนหลั
คารวะ ไปกราบ
ง
ไปนมัสการ
ข้าวแต่ข้าวพังหนหลัง
พระเยซูเจ้าก็เชิญ นะครับที่บ้าน
วายมายังผู้ตั้งใจมาเบ
ทรงแย้นะครับ อำเภอไทยเจริญเอ้าตอนนี้มา
ิง
มายังผู้ตั้งใจ
ชม การแสดงของพี่น้องชาวอำเภอไทยเจริญครับ
มา
ตุ่มเปิดเปิงคอยมาเซิงเอาชัย
เชิญชมครับ
ตุ่มเปิดเปิงคอยมาเซิงเอาใส่
เซิงจากใจให้เป็นสารเป็นสื่อ
เซิงจากใจให้เป็นสารเป็นสื่อ
อยากให้จื้อนี่คือหนึ่งอำเภอ
อยากให้จื้อนี่คือหนึ่งอำเภอ
จำเนเดอไทยเจริญบ้านนอง
จำแน่เด้อไทยเจริญบ้านน้อง
ให้ซื้อกล้องย้ำห้องเป้าของดี
ให้ซื้อกองย้ำห้องเปล่าของดี
ผู้ก่อยมีห้อย
โอ้เฮาโอ
โอ้เฮาโอ พวกเสิงเฮาโอ
โอ้ เฮาโอพวกเสิงเฮาโอ
ปรบมือดังๆด้วยครับ ให้กำลังใจกับนางรำของเราด้วยนะครับ อายุเฉลี่ย 18 ปีนะครับ สวยมากครับสวยมาก ตั้งใจขนาดนี้โยมคนบางคนทางเข้านี่แหละเนี่ย <laughs> แถวหลังๆตั้งใจตั้งใจครับ ยิ้มเนี่ยครับ <laughs> ไม่อยากเรียกว่าดิเอ้าใกล้สิจบเราครับ คุณน้อง <laughs> เอ๊มวนครับบุญบั้งไฟยโสธรครับสนุกสนานครับพี่น้องครับ กรรมการบอกว่าสวยนะครับ อยู่ในใจกรรมการแล้วครับ ตอนนี้ครับไทยเจริญ นี่ลุ้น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 ที่หนึ่งแน่นอนครับ แต่ท่านต้องไปอีก2จุดนะครับ จุดที่3และก็จุดที่4ครับนี่คือความสามัคคีของชุม ชนของเรานะครับของอำเภอไทยเจริญ เราจะเห็นว่าอันนี้พูดจริง ๆ แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่านางรำของเรานะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมผสมแล้วกันนะครับ ตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลาน รุ่นป้า รุ่นน้า รุ่นย่าและก็รุ่นยายนะครับ ทุกคนร่างกายแข็งแรง ขอรอยยิ้มหน่อยครับ ไทยเจริญยิ้มสวยครับ ยิ้มสวยครับ แต่ว่าคนข้างหลัง คากแต่เด็กคู่ไอพีอ้อยครับ
ค่ะข้างหลังยิ้มสวย
อัน ผู้มังโอเนี่ยผู้มังโอกับงามงามเลยครับ
สวยงาม
ส่วนกองยาวก็ เป็นทีมผสมนะครับ แสดงถึงความรักความสามัคคีของอำเภอไทยเจริญของเรานะครับ
ไปไทยเจริญต้องได้ทานข้าวโป่งนะคะ ข้าวโป่งไทยเจริญอร่อยค่ะ แล้วต้องได้เสื้อโกกนะคะ เสื่อโกกถือกลับบ้านด้วยค่ะ
เราจะเห็นเครื่องดนตรีนะครับ จะไม่มีกลองยาวนะครับ เป็นกลองทุ่มนะครับนี่คือเครื่องดนตรีโบราณของเรา
แล้วก็มีอันนึงอีก
ชา
ทางจิกเกอร์